เคล็ดไม่ลับกับการตลาดฉบับดรภูนะครับ วันนี้พี่ภูจะมาเล่าในเรื่องของ Personalized Marketing หรือการตลาดรายบุคคล ณ วันที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาคลืบคลานอย่างหนักมาก เทคโนโลยี AI เข้ามา ต้องบอกว่าเรื่องนี้มีอิทธิพลและมีปัจจัยสำคัญต่อการทำการตลาดรายบุคคลมากยิ่งขึ้น ยิ่งเรารู้ข้อมูลรายละเอียดของผู้บริโภครายบุคคล รู้อย่างละเอียดรู้อย่างถี่ยิบ ต้องบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของคำว่าชัยชนะ คุณสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยว่าผู้บริโภคของคุณเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรซื้อของเมื่อไหร่เวลาไหนอย่างไร Who what why when where how นี่คือเรื่องที่คุณต้องวิเคราะห์ตลอดเส้นทางเดินของผู้บริโภค หรือที่เราเคยเรียกกันว่า customer journey เราต้องหยิบข้อมูลในถัง Big Data หรือ Big Data ออกมาวิเคราะห์อย่างละเอียดและอย่างถี่ยิบ เนื่องจากการตลาดแบบ Personalized มีรากเหง้ามาจากการตลาดแบบ Direct Marketing ดังนั้นคุณจะทำการตลาดให้แม่นยำรายบุคคล คุณต้องเข้าไปวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดและถี่ถ้วน เพื่อให้ตรงกับความต้องการอย่างแท้จริงของผู้บริโภคนะครับ